ประเด็นเรื่องหนี้เมื่อวานนี้ มันมีประเด็นที่สภาพัฒน์ท่านผู้ชมฮะ แถลงเกี่ยวกับภาวะสังคมไทยไตรมาส
ค่ะ
2ไตรมาส2ก็คือเมษาพฤษภามิถุนาที่ผ่านมา มีประเด็นเกี่ยวกับหนี้ต่างๆที่น่าสนใจก็คือว่าตอนนี้ มีการเอาหนี้ ที่เกี่ยวข้องกับกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาหนี้สหกรณ์หนี้การเคหะ เข้ามารวมในกลุ่มฐานหนี้ครัวเรือน ซึ่งจริงๆมันควรจะเป็นตั้งแต่ต้นนี่แหละ หนี้การศึกษาถือเป็นหนี้ครัวเรือนไหมต้องเป็นนะ
อืม
หนี้สหกรณ์ถือว่าเป็นไหมต้องเป็นใช่ไหม
เป็น
แล้วหนี้อะไรอีกนะ
หนี้การเคหะแห่งชาติค่ะ
มันใช่อยู่แล้ว มันหนี้ครัวเรือนเลย ปรากฏว่าอย่างไรน้องไบร์ท สรุปแล้ว ปรากฏว่าตอนนี้ ไตรมาส 2เนี่ยชะลอลงกว่าไตรมาสก่อนหน้าเล็กน้อย แต่ที่น่าสนใจ คุณวรวรรณ พริคามินรองเลขาธิการสภาพัฒน์บอก สภาพัฒน์ได้จัดทำรายงานพิเศษเรื่องหนี้สินคนไทย ภาพสะท้อนจากข้อมูลเครดิตบิวโร โดยระบุ หนี้ครัวเรือนไตรมาส 1 12.9 ล้านล้าน สัดส่วนหนี้เสียต่อสินเชื่ออยู่ที่ 7.6 หรือ
980,000 ล้านบาทค่ะ
แต่ถ้านับรวมเอาสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐแล้วก็ลิสซิ่งบัตรเครดิตผู้ให้กู้อื่นๆ ถ้าพิจารณาเอามารวมเนี่ยน้องไบร์ทจะเป็นยังไง
อืม
มันจะกลายเป็นว่าถ้าพิจารณาเฉพาะหนี้เสียของกลุ่มแบงก์ กลุ่มธนาคารตามเกณฑ์เดิมเนี่ย
มันจะอยู่ที่ 140,000 ล้านบาท ซึ่งจะกลายเป็นหนี้ที่น้อยกว่าข้อมูลของเครดิตบูโรประมาณ 3 เท่า
เอาเครดิตบูโรมันมีอีก 980,000 ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ต้องเอามารวมกับหนี้สินธนาคารพาณิชย์ อีก 140,000 เพราะฉะนั้น ตอนนี้เนี่ยปรับให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริง
ก็คือแสดงว่าลูกหนี้ที่มีปัญหาเนี่ยไปกู้เงินจากแหล่งหนี้อื่นๆ ไม่ได้เป็นหนี้ธนาคารอย่างเดียวอะค่ะ
มันเป็นอย่างนั้นมาต้องนานแล้ว
ค่ะแต่
น้องไบรท์
จะ
พวกลิสซิ่ง
คือของจริงอะสูงกว่าที่แบงก์ชาติเปิดเผยออกมาพูดง่ายๆก็คือ 3 เท่าอะค่ะ
และท่านผู้ชม มันมีข้อมูลเราต้องตรวจสอบตัวเองนะ น้องไบรท์อาจจะอยู่ในกลุ่ม Gen Y ไหม 23 ถึง 38 กลุ่มนี้
น่าจะเกินแล้วค่ะ
สภาพัฒน์บอก Gen Y ส่วนใหญ่มีทัศนคติของมันต้องมี
ก็คือต้องซื้อของ
ของมันต้องมี แล้วทำยังไง
50% น่ะเงินไม่พอนะคะ แต่ว่าเลือกที่จะไปกู้ธนาคารหรือใช้บัตรเครดิตในการจ่าย แล้ว
70% มีการผ่อนชำระบริการแบบเสียดอกเบี้ยอัตราสูงมาก
จากของมันต้องมีนี่แหละ คือแนวโน้มคนกลุ่มนี้ Gen Y 23-38 ปี มีแนวโน้มสะสมหนี้มากขึ้น และติดกับดักหนี้ค่ะ
ท่านผู้ชม และเจนพี่บ้างน้องไบร์ท
ผู้สูงอายุเหรอคะ
ผู้สูงอายุ
มีการขยายตัวของหนี้เสียระหว่างปี 63 ถึง 65 กลุ่มนี้ก็หนี้เพิ่มขึ้นกว่ากลุ่มอื่น
อืม
โดยเฉลี่ยที่ 10.2% ต่อปีนะคะ
อืม
ถามว่าคนกลุ่มนี้ผู้สูงอายุเป็นหนี้อะไร เป็นหนี้เสียในสินเชื่อส่วนบุคคลกับรถยนต์ค่ะ ส่วนหนึ่งเกิดจากมีทักษะทางการเงินต่ำนี่เขาวิเคราะห์ออกมานะคะ
อืม อืม ท่านผู้ชม อ้าว นี่ เดี๋ยวเราตามดูกันต่อไปก็ต้องตั้งความหวังใช่ไหม ที่คิดต้อง 10,000 บาทมันจะช่วยได้นะ มันจะช่วยเยียวยานะน้องไบร์ท
ของมันต้องมีนี่ใช่ไหมคะ
ผมต้องมีพี่ว่าจะมาลงทุนสักนิดหนึ่งนะ
ลงทุนอะไรดีคะ
ไม่รู้ เพื่อให้เป็นไปตามนโยบาย